แล้วพี่ลินขึ้นไปทำไมอะลูก โปนอนนอนดีๆโปโปโปนอน
วิธีเล่นเล่นยังไง
ใช้มือไต่เลย
ตาเนล่าตาเนล่า มันตามมันเข้าไม่ได้สเก็ตมันเข้าไม่ได้คิริมันเข้าไม่ได้คิริไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ได้จะทำยังไง โอ้โห
แล้วบอร์ด
สเก็ตบอร์ดมันไม่ไป
เข้าลงมาอีกเท่านี้แหละ
เนี่ยไม่พ้นเห็นไหมล่ะ เราตัวใหญ่นะ
ย่อเร็วย่อเร็วย่อเร็ว
สุดยอด
โอ้ยเจ็บ เด็กชายครับเย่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 
มา
เด็กชายเย่เย่เย่
มุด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 
ไม่ได้ไม่ได้
นี่นะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะพาโปโปทำอย่างนี้นะ ดูนะ ดูนะ ดูนะหนึ่งสองนี่นะ ให้ใครก็ได้สอนโปต้องวิ่งอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ สอนได้ไหม
ไม่หรอกไม่หรอก
ได้ พี่ดินสอนได้อยู่
ตัวอ้วน
นี่ เอเดนทำได้ไหมครับ
อันนั้นมันสำหรับหมาตัวเล็ก
ตัวใหญ่ก็ได้คุณนาย
อันนั้นเปิดหมาตัวใหญ่
อันนั้นเปิดหมาตัวใหญ่
<laughs> ขาขึ้นขาขึ้นได้นี้
เอเดนช่วยขาหลังเร็ว
ไม่ได้ละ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 
ไปเร็วดิไปเร็ว
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์
เอาเร็วช่วยพี่ทิศดิเอาจับสเก็ตบอร์ดเร็วเอเดนเอเดนช่วยพี่ทิศ
แล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ลินขึ้นไปทำไม
โปนอนนอนดีๆโปโปโปนอนสั่งให้โปนอนนอนโป
พี่ทิศขึ้นแทนได้ไหม
โปก็เล่นเป็นนี่หว่าจริงๆอ่ะโปแก้
ไปเที่ยวให้สนุกนะครับโป
โปมันกัดโปมันกัด ลงยังไงสำเร็จไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงๆครับ
เล่นได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ เกมอื่นทำได้ค่ะเกมอื่นทำไม่ได้สองเกมทำไม่ได้เลยค่ะเกมซ่อนแอบกับเกมเห็นโปโป
เป็นไงครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหววันนี้โปโปคล้ายๆคิรินไหม
ทำไมอ่ะ
โดนว่าโดนว่า เกมนี้ไม่สำเร็จเดี๋ยวเอเดนไปคิดก่อนนะว่าจะให้โปโปเล่นเกมอะไร
โปโปนั่นแหละ ไปกลับบ้านเฮ้ยเวลาเขาให้ทำงานไม่ทำ เล่นนี่เต็มที่เหมือนเอเดนเลย ใช่ไหมเอเดน โปโปกับเอเดนเหมือนกันมีแต่กินกับกิน ใช่ไหม นี่เห็นไหมเวลากินนี่เรียบร้อยนี่เวลากินนี่ พี่ลินไปไหนแล้วนะพี่ลินไปไหน
นี่นะ
พี่ลินงอนโปโป
นี่แค่ลินง่วง
พี่ลินงอนโปโปไม่ทำงาน
โปอาจารย์ไทย
ไปโปกลับบ้าน